สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูน้ำมิ่งขวัญพวงกองนะ คุณครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปีสปช.ค่ะ ในวันนี้นะคะคุณน้ำก็จะมาสอนในหัวข้อ 8.4.1 นะคะ จะเป็นการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้ง 3 หลักค่ะ และตัวหาร 1 หลักโดยการหารยาวค่ะ ซึ่งการหารในวันนี้นะคะ จะเป็นการหารลงตัวค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เมื่อนักเรียนชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้ก็คือ นักเรียนจะต้องหาผลหารและเศษที่ตัวตั้ง 3 หลักและตัวหาร 1 หลัก โดยวิธีการหารยาวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหลักการเลยนะคะว่าการหารตัวตั้ง 3 หลัก ตัวหาร 1 หลักเป็นอย่างไรค่ะ การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้ง 3 หลัก และตัวหาร 1 หลักนะคะ โดยการหารยาว เหมือนเดิมเลย เราจะเริ่มหารจำนวนในหลักร้อยก่อนนะคะ และไปหลักสิบ และ ไปหารหลักหน่วยค่ะ ตามลำดับ เมื่อหารจำนวนในหลักใดให้เขียนตัวเลขโดดที่เป็นผลหารนะคะ ในหลักนั้นๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ พิจารณา 369 หารด้วย 3 โดยการหารยาวค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เรามาดูนะคะจากโจทย์ 369 นะคะ เด็กๆ ให้นักเรียนนำ 369 มาใส่ไว้ในเครื่องหมายหารแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ 3 เป็นตัวหารนะคะ เอามาไว้ด้านหน้าเครื่องหมายแบบนี้เลย ต่อไปเราจะทำการหารหลักร้อยก่อน หลักร้อยคือตัวไหนคะ ก็คือเลข 3 ตรงนี้นะคะ อยู่ในหลักร้อยนะ เราก็มาดูสูตรคูณแม่ 3 เลยนะคะว่า 3 คูณอะไรแล้วได้ 3 ใช่ไหมคะ เห็นไหมตัวแรกเลย 3 คูณ 1 ได้ 3 นะคะ ให้เด็กๆนำ 1 ตรงนี้ มาใส่ไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ และนำ 3 ซึ่งเป็นผลหารมาใส่ไว้ด้านล่างค่ะ เมื่อใส่เสร็จแล้วให้นักเรียนนำเลขมาลบกัน เราจะเอา 2 ตัวนี้ลบกันนะคะ เพราะฉะนั้น 3 ลบ 3 เหลือ 0 ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คุณน้ำก็จะดึงเลข 6 คือหลัก 10 นะคะ เราจะหารหลัก 10 ก็ดึงเลข 6 ลงมาค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า 3 คูณกับอะไรแล้วได้ 6 ค่ะ เห็นไหมคะ 3 1 3 3 คูณ 2 ได้ 6 นะคะ เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ให้นักเรียนเอา 2 ตัวนี้มาใส่ไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ และนำ6ซึ่งเป็นผลคูณนะคะของ3คูณ2มาใส่ไว้ด้านล่างค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเอา2ตัวนี้ทำการลบกัน6ลบ6เหลือ0นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะดึง เลข9ลงมาค่ะ เพราะเป็นหลักสุดท้ายและหลักหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูพอดึงเสร็จเรามาดูเลยว่า3คูณอะไรแล้วได้9 3 1 3 3 2 6 3 3 9ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวนี้นะคะ ให้นักเรียนนำ3ตัวนี้มาใส่ไว้ด้านบนค่ะ และนำเลข9ตรงนี้3คูณ3ได้9เราก็เอา9ลงมาเลยค่ะ เราก็เอาเลข2ตัวนี้ลบกันเหมือนเดิม9ลบ9เหลือ0ค่ะ การที่เราลบกันแล้วเหลือ0นะคะ เด็กๆตรงนี้เราเรียกว่าการหารลงตัวค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ นี่เลยคำตอบอยู่ด้านบนนะคะ ตอบ123ค่ะ แต่เอ๊ะ เราลองมาตรวจคำตอบกันก่อนนะคะว่าเราจะหาคำตอบได้ถูกต้องหรือเปล่าโดยเราจะเอาคำตอบที่ได้คือ123ค่ะ คูณตัวหารก็คือคูณ3นะคะ จะได้เท่ากับ369ค่ะ ได้จริงไหม ลองตั้งเลยค่ะ 123 คูณ3ค่ะ มาเช็คกันเลย 3คูณ3ได้9 3คูณ2ได้6 และ3คูณ1ได้3 เพราะฉะนั้น ถูกต้องนะคะ 123คูณ3จะได้369 เท่ากับตัวตั้งนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เห็นไหมว่าเมื่อเราได้คูณแล้วได้เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าเราหาคำตอบได้ถูกต้องค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่2กันเลยนะคะ พิจารณา 412 หาร 4 โดยการหารยาวค่ะ ขั้นตอนแรกเลยให้นักเรียนนำ ตัวตั้งมาใส่ไว้ด้านในเครื่องหมายแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนำเลข 4 นะคะ ซึ่งเป็นตัวหารมาใส่ไว้ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มหารกันเลยนะคะ เราจะหารหลักร้อยก่อนก็คือเลข 4 นะคะ เรามาดูเลย 4 คูณอะไรได้ 4 แน่นอนอยู่แล้ว 4 คูณ 1 ได้ 4 นะคะ เราจะใช้ตัวนี้เลยนะคะนำ1ตรงนี้มาใส่ไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ และนำ4ตัวนี้มาใส่ไว้ด้านล่างค่ะ เมื่อใส่เสร็จแล้วให้นักเรียนลบกันเลยนำ4ลบ4ค่ะ 4ลบ4เหลือ0เนาะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เมื่อลบเสร็จแล้วดึงหลักถัดมาก็คือหลัก10ลงมาเลยนะคะ ดึง1ลงมาเลย นะ แล้วเราก็มาดูซิว่า4คูณอะไรแล้วได้1มีไหมลูก ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้น4คูณอะไรได้1ไม่มีให้ใส่0ทั้งข้างบนและด้านล่างนะคะ แบบนี้ตามตัวอย่างเลย แล้วเราก็นำ1กับ0มาลบกัน1ลบ0เหลือ1ค่ะ หลักถัดไปที่เรายังไม่ได้ดึงลงมาก็คือหลักหน่วยหลักสุดท้ายนั่นเอง ดึงมาไว้ ดึงเลข2นะคะ มาไว้ข้างเลข1แบบนี้เลย กลายเป็น12ค่ะ เด็กๆก็มาดูเลยนะคะว่า4คูณอะไรแล้วได้12 เห็นไหมเอ่ย 4 1 4 4 2 8 4 3 12 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะได้เลข3ตัวนี้ที่คุณน้ำวงกลมมาใส่ไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ และเลข12นะคะ ให้เด็กๆนำมาใส่ไว้ด้านล่าง แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาเลขมาลบกันค่ะ 12ลบ12 เหลือเศษ0ค่ะ บอกแล้วนะคะ การลบที่เหลือเศษ0เราเรียกว่าการหารลงตัวค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้คำตอบแล้วนะคะ ก็คือ103 ค่ะ เรามาเช็คกันนะคะว่าคำตอบที่เราหานั้นถูกต้องหรือไม่ ให้นักเรียนเอาคำตอบตรงนี้นะคะ คือคำตอบ ตรงนี้คือตัวหาร นะคะ มาคูณกัน เอา 103 คูณด้วย 4 ค่ะ จะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง ตัวตั้งคือ 412 ค่ะ ถ้าเราคูณกันแล้วได้ 412 แสดงว่าคำตอบที่เราหานั้นถูกต้องค่ะ เราลองมาคูณเลยนะคะ 4 คูณ 3 ได้ 12 นะคะ ทดได้เลย นะ 4 3 12 4 คูณ 0 ได้ 0 4 คูณ 1 ได้ 4 ค่ะ เพราะฉะนั้นเราคูณกันแล้วได้ 412 ตรงกับตัวตั้ง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อที่ 2 ก็คือ 103 นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 3 กันนะคะ ตัวอย่างข้อที่ 3 นะคะ พิจารณา 960 หารด้วย 6 ค่ะ เริ่มเลยนะคะ นำ 960 นะคะ มาใส่ไว้ในเครื่องหมายแบบนี้เลย และนำเลข 6 ซึ่งเป็นตัวหารมาใส่ด้านนอกแบบนี้ค่ะ เริ่มเลยนะคะ เราจะเริ่มที่หลักร้อยก่อน หลักร้อยก็คือเลข 9 นั่นเองค่ะ เรามาดูซิว่า 6 คูณอะไรแล้วได้ 9 ถ้าไม่มีเอาตัวเลขที่ใกล้เคียงค่ะ เราจะได้ 6 คูณ 1 ได้ 6 นะคะ เพราะฉะนั้นนำ 1 มาใส่ไว้ด้านบนเลข 9 แบบนี้ค่ะ และนำ 6 มาใส่ไว้ด้านล่างเลข 9 ค่ะ เมื่อใส่แล้วให้นักเรียนนำเลข 2 ตัวนี้มาลบกัน 9 ลบ 6 เหลือ 3 ค่ะ เรียบร้อยนะคะ หลักร้อยต่อไปเราดึงหลัก 10 ลงมาค่ะ หลัก 10 คือเลข 6 ดึงลงมาไว้ข้างเลข 3 แบบนี้เลย เราก็จะได้เลข 36 ค่ะ เด็กๆก็มาดูว่า 6 คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ 36 ค่ะ ดูเลย ตืดตืดตืดได้ 6 คูณ 6 นั่นเองค่ะ 6 คูณ 6 ได้ 36 ค่ะ ให้เด็กๆนำ 6 ตัวนี้ที่ครูน้ำวงกลมมาใส่ไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ และนำ 36 ที่ครูน้ำวงเมื่อสักครู่มาใส่เลย นะคะ มาดูนะคะ เราก็เอา 36 ลบ 36 ได้ 0 ค่ะ ต่อไปนะคะ ดึงหลักหน่วยลงมาก็คือเลข 0 นั่นเองค่ะ 6 คูณอะไรแล้วได้ 0 นะ ในสูตรคูณก็ไม่มี ทำยังไงเอ่ย 6 คูณอะไรได้ 0 มีอยู่ตัวเดียวนั่นเองก็คือ 6 คูณ 0 เท่ากับ 0 ค่ะ ไม่ว่าเลขใดคูณเลข 0 ก็ได้เท่ากับ 0 นะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นให้เราใส่ 0 ด้านบน และก็ใส่ 0 ด้านล่างเลยค่ะ 0 ลบ 0 ยังไงก็ได้ 0 ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้ก็คือ 160 ค่ะ เรามาตรวจคำตอบกันนะคะ เอา 160 ซึ่งเป็นคำตอบนะคะ คำตอบ คูณด้วยตัวหารก็คือเลข 6 นะคะ จะต้องได้เท่ากับตัวตั้งค่ะ ตัวตั้งของเราก็คือ 960 ค่ะ ถ้านักเรียนไม่มั่นใจก็คือตั้งคูณได้เลยนะคะ คุณน้ำลองตั้งคูณตรงนี้นะ 160 คูณ 6 ค่ะ 6 คูณ 0 ได้ 0 6 6 36 ใส่ 6 ทด 3 ค่ะ 6 คูณ 1 ได้ 6 ทดอีก 3 ก็เป็น 9 ค่ะ เพราะฉะนั้นคูณแล้วได้ 960 ตรงกับตัวตั้ง เพราะฉะนั้นข้อนี้หาคำตอบได้ถูกต้องค่ะ ก็คือ 160 นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างข้อที่ 4 กันนะคะ ตัวอย่างข้อที่ 4 นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพิจารณา 700 หารด้วย 5 นะคะ โดยการหารยาวเนาะ เช่นเดิมเลย เอาเลข 700 มาใส่ไว้ในเครื่องหมายแบบนี้ค่ะ ต่อไปนำ 5 มาใส่ไว้ด้านนอก เริ่มที่หลักร้อยนะคะเด็กๆ 5 คูณอะไรแล้วได้ 7 มีไหมเอ่ย ไม่มีเอาตัวที่ใกล้ที่สุดนะคะ เราจะได้คือ 5 คูณ 1 ได้ 5 ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เอา 1 ตัวนี้มาใส่ไว้ด้านบน เอา 5 มาใส่ไว้ด้านล่างเลข 7 แบบนี้ค่ะ ต่อไปให้นักเรียนเอา 7 ลบ 5 เลยค่ะ 7 ลบ 5 เหลือ 2 ค่ะเด็กๆ ลบเสร็จแล้วทำยังไงต่อ ดึงหลัก 10 ลงมาไว้เป็นเพื่อนเลข 2 เลยกลายเป็น 20 ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็มาดูว่า เอ้า อะไรเนี่ย 5 คูณอะไรแล้วได้ 20 เนี่ย อ๋อ มาดูเลยนะคะ 5 คูณ 4 นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเอา 4 มาใส่ด้านบนแบบนี้ค่ะ และเอา 20 มาใส่ตรงนี้นะคะ ช่องคุณน้ำไม่พอเนาะ ต่อไปนะคะ เอา 20 ลบ 20 ค่ะ 20 ลบ 20 เหลือ 0 นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเสร็จแล้วหลัก 10 ดึงหลักหน่วยลงมาค่ะ เป็น 0 เหมือนเดิม เมื่อกี้คุณน้ำลองดูแล้วนะว่า 5 คูณอะไรแล้วได้ 0 นะ 5 คูณ 0 เท่ากับ 0 นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนใส่ 0 ด้านบน และใส่ 0 ด้านล่างแบบนี้ 0 ลบ 0 อย่างไรก็ได้ 0 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 140 ค่ะ เพื่อความมั่นใจเรามาตรวจคำตอบกันเลย ตรวจคำตอบนะคะ ให้นักเรียนเอาคำตอบ 140 นี่เลยคำตอบ คูณกับตัวหารก็คือเลข 5 จ้ะ จะต้องเท่ากับ เดี๋ยวคุณน้ำขอลบเขียนใหม่ คูณ 5 จะต้องเท่ากับ 700 เราลองเช็คเลย 140 คูณ 5 ค่ะ มาช่วยคุณน้ำคูณเลขกันนะ 5 คูณ 0 ได้ 0 ค่ะ 5 4 20 ใส่ 0 ทด 2 5 1 5 ทดอีก 2 กลายเป็น 7 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคูณแล้วได้ 700 เท่ากับตัวตั้ง เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบถูกต้องนะคะ ก็คือ 140 ค่ะ เรามาดูภาระงานกันนะคะ วันนี้นะคะ ภาระงานของนักเรียนก็คือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป.3 เล่ม 2 นะคะ หน้า 17 ถึงหน้า 19 ค่ะ นะคะ วันนี้ก็มีแบบฝึกหัดทั้งหมด 3 หน้าเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการหารจำนวนที่มี 3 หลักนะคะ ที่ตัวตั้ง 3 หลักและตัวหาร 1 หลักโดยการหารยาว เป็นการหารลงตัวเนาะวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ